เคล็ดลับผิวขาวหน้าใสไร้กระฝ้าจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆที่เป็นรอยยับย่นอยากผิวหน้าขาวใสรีบดูด่วนค่ะใบหน้าเป็นอวัยวะสำคัญที่ทำให้คนจดจำผิวหน้าที่ชุ่มชื้นเรียบเนียนมีความยืดหยุ่นไม่มีจุดด่างดำริ้วรอยเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนาค่ะแต่ด้วยสภาพของวิถีชีวิตเช่นนอนดึกสูบบุหรี่ดื่มสุราเครียดและมีโรคประจำตัวบางอย่างเป็นต้นค่ะทำให้คนเราไม่สามารถมีผิวเรียบเนียนเช่นนั้นได้การใช้สมุนไพรร่วมกับการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพจะส่งผลทำให้เรามีผิวพรรณที่ดีได้ยาวนานค่ะวันนี้เรามีสูตรมาร์กหน้าขาวใสลดฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆและสิวเสี้ยนมาฝากค่ะเป็นสูตรธรรมชาติไม่อันตรายไม่มีสารเคมีลองทำกันดูนะคะสิ่งที่ต้องเตรียม หนึ่ง ถั่วเขียวต้มสองช้อนโต๊ะ สอง สตรอเบอรี่ผลโตสองผลหรือผลเล็กสี่ผลค่ะ สาม นมเปรี้ยวครึ่งช้อนโต๊ะวิธีทำ หนึ่ง ต้มถั่วเขียวให้สุกกำลังดีแล้วตักใส่ถ้วยใบเล็กๆพักไว้ค่ะ สอง ใช้น้ำอุ่นๆล้างหน้าให้สะอาดด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าเช็ดซับหน้าให้แห้งด้วยผ้าขนหนูนุ่มๆใช้หมวกคลุมผมสำหรับอาบน้ำคลุมศีรษะไว้หรือใช้ที่คาดผมเพื่อเก็บเส้นผมไม่ให้หล่นปรกใบหน้าค่ะ สาม ใช้ช้อนหรือส้อมบดบดยียีถั่วเขียวต้มสุกและสตรอเบอรี่ให้ละเอียดแล้วนำทั้งสองมาผสมตีตียียีให้เข้าเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเติมนมเปรี้ยวผสมลงไปครึ่งช้อนโต๊ะถ้ามีเครื่องปั่นให้ปั่นถั่วเขียวต้มและสตรอเบอรี่และนมเปรี้ยวพร้อมๆกันแต่ไม่ต้องละเอียดมากนักค่ะ สี่ นำส่วนผสมที่ได้มาทาทั่วใบหน้าเว้นรอบๆริมฝีปากและรอบดวงตาไว้พอกทิ้งไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีและล้างทำความสะอาดด้วยน้ำอุ่นๆกับสบู่หรือโฟมล้างหน้าค่ะข้อแนะนำสูตรนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสิวเสี้ยนกระฝ้าจุดด่างดำริ้วรอยต่างๆที่เป็นรอยยับย่นมาร์กสูตรนี้ช่วยให้ใบหน้าขาวนวลเกลี้ยงเกลาใสสะอาดอย่างน่าอัศจรรย์ควรหมั่นทำเป็นประจำสม่ำเสมอค่ะเคล็ดลับดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆหรือคนที่เพื่อนๆรักและห่วงใยด้วยค่ะเพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการเป็นผู้ให้ขอมีสุขภาพที่ดีแข็งแรงร่ำรวยความสุขทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะอย่าลืมถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ถ้าคุณถูกใจโปรด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ